ฮัลโหล ไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony นะคะ และตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม 24 นาทีนะคะ เพราะว่าวันนี้เราเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปเลย ก็เลยเพิ่งมาอัดคลิปเวลานี้นะคะ ตอนนี้อีเวนต์เราก็มาถึงนี่แล้วนะคะ ขั้นที่ 5 แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสู้บอสกัน ตอนนี้พลังต่อสู้นะคะอยู่ที่ 52 นะคะ แล้วก็พลังงานเราสะสมได้ถึง 143 นะคะ และมีเวลาคูลดาวน์ 2 นาทีนะคะ เหลือเวลาอีก 1 วันกับอีก 19 ชั่วโมงนะคะ เหลือเวลาที่จะเล่นนะคะ ใช่ เหลือเวลาที่จะเล่นอีก 2 ขั้น อีก 1 ขั้นกับอีก 10,000 กว่าแต้มนะคะก็จะพยายามแล้วก็อันนี้นะคะเราได้รางวัลขั้นที่ 4 มาแล้วนะคะ เป็นคอตตอนแคนดี้ต่างมิตินะคะ ตาสีม่วงแล้วก็มีโบสีม่วงด้วย เป็นตัวโพนี่นะคะ เป็นตัวโพนี่ที่สีน่ารักมากๆเลย แล้วก็ตัวขั้น 6 เป็นตัวสีเขียวใช่ไหม เป็นตัวสีเหลืองนะคะ มีแผงคอสีเขียว แล้วก็วันจันทร์ใช่ไหมวันนี้เราได้รางวัลด้วยนะคะ รางวัลของอีเวนต์ท้องฟ้าเป็นใครนะ อยู่ในไร่แอปเปิลใช่ เป็นโพนี่ผู้รับเหมาหรือเปล่า ใช่ๆ เป็นโพนี่ผู้รับเหมานะคะ อยู่ที่ไร่แอปเปิลหวานนะคะ โอ้ยวันนี้ขอโทษจริงๆที่มาอัดคลิปช้านะคะ เพราะว่ามีอีเวนต์ในชีวิตจริงนู่นนี่นั่นเยอะมากๆเลย ก็มาลงคลิปช้านิดนึงนะคะ วันพรุ่งนี้เราก็น่าจะผ่านขั้นที่ 5 แหละ เพราะว่าเหลืออีกนิดเดียวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านของโพนี่ผู้รับเหมากัน นี่นะคะ บ้านอยู่ที่ ไร่แอปเปิล บ้านหลังนี้ เป็นบ้านไร่แอปเปิลซีนะคะ นี่เลยโพนี่ผู้รับเหมา ตัวเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นยูนิคอร์น แล้วก็มีอยู่ในรางวัลคอลเลกชันด้วยนะทุกคน เป็นคอลเลกชันคนงานผู้ขยันขันแข็ง เราก็มี3ตัวแล้วใช่ไหม ก่อนหน้านี้เราได้โพนี่ช่างก่อสร้างมานะคะ เหลือโพนี่พานโรงโพนี่นายสถานี แล้วก็ลูซี่แพ็คขาดนะคะ ก็ นั่นแหละทุกคน เราก็เล่นเหมือนเดิมนะ แล้วก็วันนี้มีอีเวนต์มาใหม่ เป็นอีเวนต์โซเชียลใช่ไหม ให้หลอมของตกแต่ง แล้วก็รับโทเค็นไปสะสม ตอนนี้เราอยู่ที่อันดับ 94 นะคะ เรามีเหรียญโทเค็นสะสมอยู่ที่ 140 เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราค่อยไปหลอมรวมใหม่ แต่ว่า เราคิดว่าเราคงจะไม่ได้รางวัลท็อป100หรอก เพราะว่า เงินเรานะคะ เหรียญทองเรามีน้อย เราคิดว่า มีเงินเท่านี้ มีเหรียญทองเท่านี้ ไม่น่าพอที่จะทำให้เราติดท็อป100ได้ เพราะว่ามันต้องต่อสู้อีกตั้ง6วันเลยใช่ไหม กว่ามันจะ ถึงวันจันทร์แล้วก็เป็นวันสุดท้ายที่จะรับรางวัล นั่นแหละ มัน ใช้เวลานานแล้วก็ต้องใช้เงินเยอะด้วย เพราะว่าต้องแข่งกับ ผู้เล่นคนอื่นนะคะ วันนี้เป้าหมายก็ทำครบ100แล้ว สะสมเหรียญตาอยู่ที่276นะคะ เฮ้ย วันนี้แทบจะไม่ได้เข้าเกมมากดจิ้ม พุ่มแซฟไฟร์เลยนะทุกคน น่าจะเกิดเยอะน่าดู แล้วก็เนี่ยเรามีเพชรอยู่116เม็ดแล้วนะ รางวัลขั้นที่5จะได้อีก25เม็ด ก็ดีเหมือนกัน อีเวนต์มาแบบนี้ก็ดีนะคะ มันได้สะสมเพชรด้วยนะทุกคน ยิ่งใครที่เคยเล่นแล้วอ่ะ มันจะทำให้เราได้เพชรเร็วขึ้น หมายถึงว่า เป็นการฟาร์มเพชรเร็วขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้เล่น quest เก่า วันนี้ก็ไม่มีอะไรเลย ก็เหลือแต่แค่ไปเก็บพุ่มแซฟไฟร์นะคะ แล้วก็รอให้พลังงานรีเต็ม แล้วก็มากดต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง น่าจะกดต่อสู้อีกครั้งสองครั้งมั้งทุกคน เราก็จะผ่านขั้น5แล้ว แล้วเราก็จะเหลือขั้น6เป็นขั้นสุดท้ายนะคะ น่าจะทันเวลาอยู่ ถ้าเราไม่ลืมเล่นนะ นี่ แล้วก็มีรางวัลโบนัสด้วยนะคะ เป็นโพนี่ที่ต้องมาล็อกอินตาม มาล็อกอิน 12 วัน ล็อกอิน 12 วัน แล้วก็จะได้โพนี่ตัวสีเขียวตัวนี้ไปนะคะ เป็นยูนิคอร์นสีเขียว พยายามอย่าลืมล็อกอินนะคะ ได้รางวัลฟรีแบบนี้ดีกว่า ไปใช้เพชรซื้อเนาะ วันนี้ก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันวันพรุ่งนี้ เหมือนเดิม มาอัพให้ดูว่าเล่นถึงไหนแล้วนะคะ อันนี้สายฟรีก็จะลำบากหน่อย ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลามากดเล่นก็จะลำบากนะคะ ก็จะผ่านขั้นนู้นขั้นนี้ช้าหน่อย ใครที่เติมแล้วก็จะผ่านเร็ว แล้วก็ได้เก็บสะสมแซฟไฟร์เยอะขึ้นด้วย ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ฝันดีนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิป บ๊ายบาย